โอเคครับเดี๋ยววันนี้มาอยู่ที่ อี-มาร์ท นะครับก็มาเจออีกรุ่นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวต้องถามเอ่อจากเจ้ก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมคือยังไงครับเจ้ตัวนี้เห็นมัน
วันนี้เรามีสินค้าใหม่มา แต่มันอาจจะหน้าเหมือนเดิม
ครับผมก็คือ
เพราะว่าตัวเนี้ยเราเราลองเทียบโครงแล้ว พลาสติกหนา
อืม
เสียงมันจะดี เราเลยใส่บอร์ดใหม่
โอเค
แต่ใช้โครงเดิม
อันนี้คือตัวเก่านะครับ
ตัวนี้ตัวเก่านะคะ
อันนี้คือรุ่นเก่า
ตัวเก่าตัวเก่าตัวเก่าสีแดง ตัวใหม่สีดำ
ครับผม
นะคะ แต่เสียงดีเหมือนกันทั้งคู่ แต่ตัวเนี้ย มันเพิ่มที่รายละเอียดเสียงขึ้นมา
อืม
คือ ผลตอบรับของตัวสี่สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเยอะมาก
อืม ครับผม
แบบทุกคนบอกว่าเฮ้ยฉันมีงบไม่ถึงอะไรประมาณเนี้ย
อืม
หนูเลยไปสรรหาตัวที่เป็นระบบแบบนั้น แต่ราคาย่อมเยาวกว่ากลับมา และเสียงดี
ครับ
นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราลองฟังเสียงก่อนนะ
โอเคครับได้ครับเจ้
ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวหนูมาบอกสรรพคุณกันทีหลัง
อ๋อได้ได้ <laughs> เดี๋ยวฟังเสียงก่อนนะครับตัวนี้ก็คือเอ่อที่มาใหม่นะครับจะเป็นป้ายดำแบบนี้นะครับผม ตอนนี้ป้ายแดงนะครับ ผมเก่งหน่อย
I hear a lot about change. Don't think that I'll be a saint. I might go down to the river. 'Cause the way that the sky opens up on your touch lets me hear me say that the way you hold me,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  feels so holy, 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 holy. I'm good, running to the altar like a track star. Can't wait another second, 'cause the way you hold me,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  feels so holy.
โอเคเจ้
เดี๋ยวเราลองฟังเสียงไมค์เราจะเน้นสโลแกนเสียงไมค์ดีเหมือนเดิม
อ๋อเสียงไมค์ดีนะครับก็คือเดี๋ยวมาฟัง
สวัสดีค่ะ
อันนี้เสียงไมค์
ทดสอบนะคะ เช็คหนึ่งสองสามสี่ทดสอบ check one check two โลโล เนี่ยไมค์เราก็ห่างปากเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้ไมค์ติดปาก ไม่มีวีดไม่มีวานนะคะ นะคะพี่ค่ะ พี่หา
เห็นว่ามี
ตัวนี้นะคะ
ด้านหลังนะครับ
ด้านหลังนะคะเดี๋ยวเราจะอธิบายสรรพคุณว่าคืออะไรอ่าเรามาใกล้ๆนะคะพี่หามีหน้าจอแสดงสถานะเหมือนเดิม
อืม ครับผม ครับผม
นะคะ ตัวนี้ลูกเล่นที่มากกว่าตัวเก่าก็คือตัวเก่าจะมีแค่ห้าปุ่มตัวนี้มีเก้าปุ่ม
อืม ตัวนี้มีเพิ่มขึ้นมาเก้านะครับ
คือ ค่ะ volume volume เสียง แหลมเสียง เบสเสียงคงเดิม ตัวนี้เพิ่มมา volume ไมค์ แหลมไมค์ เบสไมค์ echo ไมค์ delay ไมค์ กีตาร์
อ๋อตัวนี้ก็คือแยกสำหรับกีตาร์โดยตรง
กีตาร์แยกเลยแยกเลย
ครับผม
แล้วเราก็มีไมค์อีกสองช่อง มีไมค์อีกสองช่องไว้ใส่ไมค์ใสสองช่องมีไมค์ลอยดีๆแล้วสองตัว
อืม
ที่ไมค์ลอยดูดดูดดังๆ
ครับผม
ดีๆร้องคาราโอเกะได้แน่นอนสอนหนังสือได้ดีเอ่อพูดอ่ะมันจะเน้นความชัดเจนที่มากไม่ต้องออกเสียงเยอะ
เน้นความชัดเจนของเสียงนะครับ
นะคะ และอีกอันหนึ่งคือระบบใหม่ twin Bluetooth ตัวนี้ twin Bluetooth ได้
อืม
เดี๋ยวหนูจะชี้ตรงไหนวะ twin Bluetooth เนี่ย เนี่ย twin เดี๋ยวหนูเอาแว่นตาก่อนนะคะ อ่านี่ไงพี่
อืม
ที ดับเบิลยู เอส
ครับผม
ที ดับเบิลยู เอส Twin Bluetooth ตัวนี้ก็เหมือนเดิมอีกอัดเสียงพี่อัดเสียง
อืมตัดเสียง
อัดเสียงอ่าเราเอาแฟลชไดรฟ์เนี่ย สมมุติว่าเราจะสอนหนังสือ
ครับผม
หรือเอ่อจะพูดเดิมๆซ้ำๆตลอดเวลา
อืมจะขายของอะไรพวกนี้นะครับ
จะขายของขายตรงอะไรพวกนี้เราเสียบแฟลชไดรฟ์ไป
อืม อืม
ปุ๊บ
แล้วมันก็จะ
แล้วเรากดโหมดกดโหมด อาร์ อี ซี ลงไปปุ๊บ
ครับผม
พูดผ่านไมค์เมื่อไหร่
อืม
เสียงเสียงที่เราพูดเนี่ยมันจะเข้าอยู่ในแฟลชไดรฟ์หมดเลย
ก็คือจะบันทึกเสียงในนี้เลยนะครับ
ใช่แล้วเราก็เปิดซ้ำได้เราไม่ต้องพูดต่อแล้วนะคะ
เปิด อ๋ออันนี้อันนี้คือข้อดีนะครับผม
ใช่ และอีกอันหนึ่งก็คือ ไมค์ พี อาร์ ไอ
คือยังไงครับ
ไมค์ พี อาร์ ไอ คือ เราเปิดเพลง
อ๋อ
พอเราเปิดเพลงในในโหมดเปิดเพลงปุ๊บ
ครับ
แล้วเมื่อไหร่ที่เราพูดปุ๊บเพลงมันจะวูบลง
อืมก็คือสามารถ drop เสียงได้นะครับ
อ่าลองดูตรงนี้นะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะทดสอบ ดับดับ
อืม
Holding your dreams and be
สวัสดีค่ะทดสอบ ทดสอบเช็ค one check two ปรับได้หมดทุกอย่างนะคะโหลโล สวัสดีค่ะเช็คหนึ่งสองสามเนี่ยมันจะตัดออกไปแล้วนะคะ
อืม
I might go down to the river.
สวัสดีค่ะเช็คหนึ่งสองสาม
อืม
Say that the way you hold me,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  hold me. Feel so holy, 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 holy.
อันนี้คือโหมดอีเวนต์
อืม
โหมด พี อาร์ต่างๆแบบพูดต่างๆ
ครับ
โหมดดีเจเนาะอ่าตัดเสียงได้นะคะอ่าดูต่อค่ะพี่ขา
ครับผม ครับผม
ไฟแบตรถยนต์ คือเราสามารถต่อนอกได้
ครับผม
ก็คือมือถือยังใช้ power bank ลำโพงตัวนี้ก็ใช้แบตเตอรี่รถยนต์ สิบสอง โวลต์ได้อ่าที่สุดนะอ่าที่สุด
อ๋อก็ได้เหมือนกันนะครับ
เราต้องเน้นแบบสุดๆนะคะ
ครับผม
อ่าบลูทูธได้
ครับผม
ในโหมดบลูทูธ
ก็เรียกว่าด้านหลังครบเลยนะครับ
อ่าได้ครบมากค่ะตัวนี้ เอฟ เอ็ม
ครับ
เอ ยู เอ็กซ์
อ๋อ
ได้หมดทุกอย่างเดินหน้า twin บลูทูธถอยหลัง อัดเสียง ไมค์ พี อาร์ ไอ ได้หมด line in เข้า line in แฟลชไดรฟ์
ครับ
นะคะ มีแบตเตอรี่ในตัว แบตอยู่ได้ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงมากกว่านี้ถือเป็นกำไรของลูกค้า
อืม
เราจะบอกแค่แค่นี้เราจะไม่โฆษณาเกินความเป็นจริง
อ๋อ อ๋อครับผมแล้วแล้วเรื่องราคายังไงเจ้ตัวนี้
ตัวนี้มันเป็นรุ่นใหม่เนาะ
อืม
มันจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ
ครับผม
ตัวนี้ สิบสอง นิ้ว
สิบสองนิ้วนะครับ
สามพันห้าร้อยเก้าสิบ ด้วยระบบขนาดนี้ ด้วยไมค์ที่ดีอย่างนี้
ครับผม
ไม่แพงเลย
<laughs> ใช่ครับใช่
ไม่แพงเลย
วันนี้ก็ได้ชุดสุดคุ้มนะครับตัวนี้นะครับเจ้
ค่ะ แต่ตัวนี้ อ่า ถ้าเกิดลูกค้าบอกว่ามาจากรายการพี่พจน์คนยโส จะอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ เราส่งให้ฟรี
อ๋อครับผมอันนี้
เราบอกเราส่งให้ฟรีตัวนี้
ครับผม
ส่งฟรีเลย เพราะว่าค่าขนส่งตัวนี้ ประมาณ สามร้อยสามสิบ บาทนะคะ
ครับผมก็คือก็
ที่ขนส่งไปหน้าหน้าหน้าบ้านเลย ตัวนี้ตัวนี้สามารถเก็บเงินปลายทางได้ตัวนี้นะน้ำหนักพอที่ขนส่งเก็บเงินปลายทางได้
อ๋อ อืม อ๋อตอนนี้ก็คือเก็บเงินปลายทางได้นะครับ
ได้แต่ถ้าเกิดเก็บเงินปลายทางขนส่งจะบวกเพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินที่เก็บ
อืมอ๋อครับผม
นะคะแล้วแต่ลูกค้าตัดสินใจเลือกเลือกได้เลย
ครับ แล้วแล้วแต่ลูกค้าตัดสินใจเลือกได้นะครับ
ค่ะ ซึ่งตัวนี้มัน twin บลูทูธได้
อืม
ถ้าเกิดพี่มีตัวนี้สองตัว เปิดบลูทูธเปิดบลูทูธ twin กัน เวลาเราดูหนัง
อืม
เวลาเราดูหนัง
ครับผม
มันจะแบบลำโพงซ้ายทางซ้ายมา
แล้วก็วิ่งมาด้านขวา
โยกเสียงมาทางลำโพงขวา
โอ้โห
มันจะเป็นมิติที่มีความเร้าใจมากยิ่งขึ้น
อ๋อ นั่นเนี่ยโอ้โหข้อนี้อันนี้คือข้อดีนะครับ
อ่า แล้วเราก็ไปปาร์ตี้หน้าบ้าน
โอเค
ปาร์ตี้หลังบ้าน ไปทะเลไปภูเขา ยกได้สบายๆ ตัวนี้ สิบสอง กิโล
อืมก็ไม่หนักมากนะครับก็
สิบสองกิโล ลากไปไหนมาไหนอย่างนี้ได้เลยนะคะ สวยงามนะคะ
ครับผมมีล้อลาก
ที่เราชอบโครงนี้เพราะว่าพลาสติกมันหนาที่พวกไฟเบอร์มันหนา
อืม
มันรับมันรับแรงกระแทกได้ดีกว่ารุ่นอื่นๆนะคะ
ครับผมอันนี้ ครับผมอันนี้ก็คือข้อดีนะครับ
แล้วหิ้วอย่างนี้ได้ เวลาหิ้วหิ้วมุมนี้
อ๋อก็คือพับตัวนี้ลงไปนะครับแล้วก็หิ้ว
ใช่หรือไม่หิ้วมุมนี้
หิ้วมุมข้างก็ได้นะครับ
ค่ะ ไม่ไม่หิ้วมุมนี้นะคะพี่ เพราะลำโพงมีน้ำหนัก
อ๋อ
มันมีน้ำหนักอยู่เดี๋ยวพัง
อ๋อ
นะคะตัวนี้ก็ดีๆเหมือนเดิม
ครับผม
ใช้ได้เลยนะคะพี่ขาอ้อลืมบอกแบตเตอรี่เป็น สิบสอง โวลต์ ห้า แอมป์นะคะพี่ขา
อ๋ออันนี้คือแบตเตอรี่
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้แบตกลมๆสองอันมาต่อกันอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะไม่ใช่แบตอย่างนั้น
อ๋อไม่ใช่นะ อ๋อ
อันนี้เป็นเกรดดี เพราะฉะนั้นเราจะให้แบตเตอรี่ที่มีมูลค่าลูกในหลายหลายตังค์อยู่นะ เป็นแบตที่เราเปลี่ยนเองได้
อ๋อ
เราสามารถเปลี่ยนเองได้
ครับผม
ขอบคุณค่ะ แล้วเราสามารถเปลี่ยนเองได้เลยได้เองหมดเลยอ่ะวัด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 ขนาดอีกหน่อยนึง
โอ เค วัด วัดขนาดอีกนิดนึงครับเจ๊เดี๋ยววัดความสูงนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับรอเจ๊
นะคะพี่ เพราะบางคนน่ะอ๋อพี่มีรีโมทนะคะ
อ๋อมีรีโมทคือ
มีรีโมทหนูลืมทุกทีเลยสด
<laughs>
สดทีไรหนูลืมทุกทีนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยววัดความสูงความกว้างนะครับ
นะคะ
อันนี้คือความสูงนะครับผมประมาณ
ห้าสิบแปดเซนค่ะพี่หา
ห้าสิบแปดเซนนะครับ
ห้าสิบแปดเซนกว้างสามสิบสอง
อืม
กว้างสามสิบสองลึกลึกลึกสามลึกสามสิบเอ็ด
ครับผมอันนี้ก็เป็นความกว้างความลึกของของตัวนี้
ค่ะบางคนบอกว่าอยากให้รู้ขนาดว่าจะพกพาไปไหนมาไหนได้ก็สูงประมาณนี้นะคะ ประมาณหัวเข่าผู้หญิงนะคะ
ความสูงประมาณนี้นะครับ
ตัวนี้ดีเหมือนเดิมนะคะ ประกันหนึ่งปีไม่ต้องกลัวแม่ค้าไม่ไก่กา
โอ้
อีมาร์ทขีดเส้นใต้คำเดียวว่าเน้นของดีจริงนะคะไม่ไก่กาไม่โฆษณาเกินความเป็นจริงนะคะ
ครับผม โอเคครับขอบคุณครับเจ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ